ถึงบ้านแล้วครับ นี่คุณแม่ไปรับมา อันนี้เป็นบ้านอะไรฮะบ้านสวนเหรอ
บ้านสวนครับ
หลังจากที่ลงเครื่องที่สนามบิน อุดรนะครับก็ได้ซื้อ ต้นไม้แล้วก็พัดลมซึ่งตัวเก่ามันพังนะฮะ นี่ ไม่มีใครอยู่ครับเป็นบ้านสวนมันจะค่อนข้างที่จะรกนิดนึง พามาดูในบ้าน ถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวพาไปดู ด้านบน ข้างหน้าติดถนนใหญ่ครับข้างๆติดโรงพยาบาลข้างหลังติดสวนยางตัวบ้านติดธนาคาร เดี๋ยวพามาชมห้องน้ำครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีอ่าง อาบน้ำ นี่ยังไม่เคยใช้เลยนะคุณผู้ชม เราอยู่กันที่สวนยางซึ่งเป็นสวนยางพาราของครอบครัวของผมเองนะฮะ นี่ก็ปลูกมาร่วมประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่ต้องบอกเลยว่าถือเป็นรายได้หลักเลยแต่ตอนนี้นะครับราคายางพาราค่อนข้างที่จะถูกนะฮะก็เลยขายได้บ้างเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูว่าต้นยางเนี่ยมันเป็นยังไงและเขากรีดกันยังไงนี่ฮะ สูงมาก นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูรอยที่เขากรีดกัน ก็จะกรีดมาแล้วน้ำยางของเขานะฮะก็จะไหลลงมาที่กะลาแบบนี้ เป็นลักษณะคล้ายๆกับกระถางต้นไม้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำยางพาราดิบนั่นเองนะครับ ไป เดี๋ยวจะพาเดินชม สวนยาง ไม่ได้เดิน ในสวนยางแห่งนี้ประมาณสัก10 กว่าปีได้แล้ว เอาจริงๆที่บ้านมีสวนยางแต่ก็ไม่เคยกรีดนะฮะ ทำไม่เป็น เดี๋ยวเรากลับไป นั่งพักที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปเดินเล่นชิลๆที่ริมโขงนะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ไป และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ริมโขงแล้วนะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะ สดชื่นจริงๆนะ สวยมากๆนี่ ดูนะครับ
เออไม่กูไปอ่ะ
กลัวเหรอ อันนี้เป็นเมี่ยงปลาเผาสูตรหนองคาย น้ำจิ้มจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ เนื่องจาก
ผักด้วย
เป็นน้ำจิ้มปลาร้าก็มีผัก แล้วก็มีเครื่องเคียงอย่าง ขิงข่าตะไคร้ มีมะเขือเทศนะครับ มี ผักชีลาว มีถั่วฝักยาว มีสับปะรด
ขนมจีน
นี่แล้วก็มีขนมจีนนี่ครับ เดี๋ยวคุณยายสาธิตให้ดูว่า
คุณยายสาธิต
กินยังไง
คุณยายไม่ไปนั่งอยู่ฝานะคะ
อันนี้เป็น ปลาสดๆเลย
เอาเถิบเข้ามาหน่อยค่ะ
นี่
จิ้มน้ำปลาร้า
น้ำจิ้ม แบบนี้
ใส่เลย
อ้าวใส่ปากคำ
แล้วก็
ใส่
แซ่บเยี่ยม
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ เราจะเดินทางไป ดื่มน้ำสมุนไพรนะครับ เพื่อสุขภาพ ที่บ้านน้องชายนะฮะนี่มาคนเดียวนะฮะ ว้า ทางก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงนะครับ ว้าว
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าแช่คานข้าแช่คานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานทะลุหนัง
เราจะหาสาระไม่ได้เลยกับกลุ่มคนกลุ่มนี้
วัวมันฆ่าควาย
I love it, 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 I love it. Yeah, I love it, I love it. สวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็ มาเที่ยวกันที่หินสามวาฬภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นไปบนหินสามวาฬเพื่อชมความสวยงามนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศข้างบนจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหน นะไป แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงยังจุดแรกของที่นี่ครับก็คือลาน อะไรนะพี่ ลานธรรมภูสิงห์นะครับ ตรงนี้นะครับทางพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะเป็นรูปของสิงโตที่กำลังหมอบอยู่ แต่มันต้องใช้จินตนาการในการมองสักนิดนึง เดี๋ยวเราเดินทางออกไปต่อยังจุดอื่นนะครับ ต้องบอกว่าธรรมชาติที่นี่ครับอุดมสมบูรณ์มากๆฮะ สังเกตได้จากสองข้างทางที่เราผ่านมานี่นะครับ เส้นทางค่อนข้างที่จะ adventure มากๆนะฮะ และนี่ฮะเราก็เดินทางมาถึงยังหินสามวาฬ ซึ่งวันนี้ออสการ์บอกว่าจะมาจับปลาวาฬ ทำต้มยำ อันนี้คือสามารถเดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับประมาณกี่เมตรนะครับพี่ อ๋อตรงนี้นี่เอง
พาเที่ยว พาไปจับปลาโลมา
ไม่ใช่ปลาวาฬ
ปลาวาฬจับปลาวาฬ
ไปครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปวาฬตัวแม่นะฮะ จริงๆหินสามวาฬแห่งนี้จะมีอยู่3ตัว ที่มาของสามวาฬนั่นก็คือวาฬพ่อแม่และก็วาฬลูกนั่นเองครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานเขาแนะนำบอกว่าหากเราจะ ไปถ่ายรูปจุดที่สวยที่สุดน่าจะเป็นอยู่ที่ตัวแม่นั่นเองครับ เนื่องจากว่าจะได้ทั้งวิวแล้วก็ได้ หัววาฬตัวพ่อด้วย มาเที่ยวกันทั้งบ้านเลยนะครับ นี่ครับ ว้าว โอ้ ขอบคุณครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกวานนะครับ ตัวเล็กๆอยู่นะครับ
อ๋อ
โอ้สวยมากเลย
นี่ครับคุณผู้ชม
ผมนี่ลูกวาน ลูกวานนี่อีก100 ปีมาดูใหม่นะครับ มันจะโตกว่านี้เยอะเลย
เฮ้ย
อุ้ยจริงเหรอฮะ สุดยอดเลยเลี้ยงอะไรมันครับเนี่ย สวัสดีครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะโอ้โห นี่ครับไม่น่าเชื่อว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ว้าว โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่ เกินคำบรรยายจริงๆครับคุณผู้ชม เป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวเราเดินทางไปยังจุดต่อไปนะ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดครับ เรียกว่าหินช้างนั่นเอง ใช่ไหมใช่ช้างไหมครับ
จุดชมวิวหินช้างครับ
โอ้
อยากถ่ายรูปคู่กับช้างไหม เอาไหมเดี๋ยวตาถ่ายรูปคู่กับช้างให้
โอ้ช้างด้วยน่ะ
นี่อยู่ตรงนี้เลย
นี่คืออีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เรียกว่าประตูภูสิงห์ จะเป็นลักษณะของหิน สองก้อนที่ตั้งอยู่สองฝั่งนะครับแล้วก็จะเป็น ประตูมองทะลุช่องออกไปแบบนี้ก็จะเห็นวิวนะครับ ว้าว นี่ครับ จุดชมวิว สร้างร้อยบ่อ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่า สวยงามอารมณ์คล้ายๆกับ 3,000 โบกของอุบลราชธานีนะครับ ว้าว นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับคุณแม่ สวยไหม สวยไหมครับ
เย้ สวยมาก
ถือว่าคุ้มค่านะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทางปลอดภัยนะครับ
อ้าวแล้วไหนบอกว่าจะอยู่กับคุณตาไง
หน้ามาเที่ยวใหม่นะครับ
ไม่อยู่กับคุณตาเหรอ
ตาม อยู่ไหม เดี๋ยวตาพาไปขี่หลังวัน
ไม่เอาเหรอ
บอกคุณตากลับก่อนนะ
<laughs> บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
ขับรถระวัง
จบ trip ในการมาเที่ยวที่หินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬไว้เพียงเท่านี้ครับ
แม่ลบนะ
สำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้าไป search ดูใน Google นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้ว
Got a lot of nerve coming over here like that, girl.